นิยายเสียงเรื่องนายฝนอยากมีรัก EP ที่ 5 ก่อนรับฟังช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องประกุดนะครับด้วยนะคะ ตอนนี้ ฝนและแฟรงค์เรียนจบกันแล้ว ฝนและฝุ่น ร่วมหุ้นกัน เปิดห้องซ้อมดนตรี และห้องอัดเสียง ส่วนแฟรงค์เขาก็ช่วยงานฝน ช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะ ห้องซ้อมดนตรีเราเพิ่งเปิดใหม่ ฝนบอกกับแฟรงค์ แฟรงค์เลยบอก ไม่เป็นไรหรอก ช่วยๆกัน ดีซะอีกนายรับเราเข้าทำงานแบบนี้ เราไม่ต้องไปเดินเตะฝุ่นหางานข้างนอก ฝนเลยบอก ห้องซ้อมดนตรีกับห้องอัดเสียงของเราจะขาดนายได้ยังไงล่ะ เราอะทำมันขึ้นมาก็เพื่อจะให้นายเป็นคนดูแลจัดการทุกอย่างนะ แต่ไม่ใช่ในฐานะของผู้จัดการแล้วนะ แต่ในฐานะของแฟนเจ้าของน่ะ แฟรงค์หัวเราะแล้วบอก ใครเป็นแฟนนายกัน ยังไม่ได้รับปากเลยว่าจะเป็นแฟน ฝนเลยบอก จีบมาก็ตั้งนานแล้วนะ ตอนนี้ก็เรียนจบแล้ว นายยังไม่แน่ใจอีกหรอ ว่าเราน่ะจริงใจกับนายแค่ไหน อีกอย่างเราก็ไม่เคยนอกลู่นอกทางด้วยนะ แฟรงค์เลยบอก ก็ให้เสมอต้นเสมอปลายเถอะ ถ้าใช่ตอนไหน เดี๋ยวเราบอกนายเองนั่นแหละ นายก็อย่ามัวพูดมาก รีบไปเช็คเลย เขาเอาเครื่องดนตรีมาส่ง เดี๋ยวเราเช็คของตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกันละกัน แฟรงค์ก็เดินหนีไป ฝนได้แต่หัวเราะ หนีอีกแล้วนะ ตลอดเลย ถ้าคุยเรื่องนี้ขึ้นมาทีไร นายหนีเราตลอดเลย อย่าคิดนะว่านายจะหนีเราพ้น จากที่ทั้งคู่ทำงานกันเสร็จ ช่วงนี้ กลุ่มของฝนก็ยังรับงานที่จะเล่นดนตรีในร้านอาหารต่างๆอยู่ แต่เขาจะไม่ค่อยรับงานมากเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ฝน วันนี้มีเล่นที่เดียวนะ กลับไม่ดึกเท่าไหร่หรอก เราว่าเราไม่ไปด้วยนะ เราขอพักก่อน วันนี้เราไม่ค่อยสบาย แฟรงค์บอกกับฝน ฝนเลยถาม นายเป็นอะไรมากหรือเปล่า ไหนดูซิ ตัวร้อนมากไหม ตัวรุมๆนี่ นายกินยาหรือยัง ไปหาหมอไหม ฝนถามแฟรงค์ด้วยความเป็นห่วง แฟรงค์เลยบอก ไม่ เราเป็นไข้นิดหน่อย เหมือนจะเป็นหวัดน่ะ นายอย่าเข้าใกล้เราสิ เดี๋ยวถ้านายติดหวัดเราอะจะแย่เอา หรอ ถ้าอย่างนั้น นายพักผ่อนนะ หรือเราให้คนอื่นร้องแทนเราไหม แล้วเราอยู่เป็นเพื่อนนาย แฟรงค์เลยบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราอยู่คนเดียวได้ เรามียาเดี๋ยวเรากินยาแล้วเรานอนพัก นายอ่ะตั้งใจทำงานละกัน แล้วอย่าออกนอกลู่นอกทางล่ะ วันนี้เราไม่ได้ไปคุมซะด้วย แฟรงค์บอกกับฝน ฝนเลยบอก นายไม่ต้องห่วงเราหรอก เราไม่ออกนอกลู่นอกทางหรอก นายห่วงตัวเองเถอะ ตอนนี้ก็ไม่สบายอยู่ ไปเถอะ เดี๋ยวเราหาอะไรให้กิน เราจะได้กินยาแล้วนอนพักนะ เดี๋ยวดึกๆเรารีบกลับมานะ ถ้านายไม่สบายตรงไหน รีบโทรบอกเราล่ะ หลังจากที่ฝนจัดการอะไรเรียบร้อยแล้ว เขาก็ไปทำงาน วันนี้ก็ยังเหมือนเดิม เขาก็ทำงานกับกลุ่มเพื่อนและฝุ่นพี่ชายของเขา ทำไมวันนี้ไม่เห็นผู้จัดการมาด้วยล่ะ มีนถามขึ้น ฝนเลยบอก ก็วันนี้แฟรงค์ไม่ค่อยสบายน่ะ ก็เลยให้นอนพัก แก๊สเลยบอก เป็นอะไรมากหรือเปล่า ทำไมนายไม่อยู่ดูแลล่ะ เนี่ย ให้ฝุ่นน่ะขึ้นร้องแทนก็ได้ ฝนเลยบอก ก็เป็นไข้อ่อนๆน่ะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเล่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับไปดู ฝุ่นเลยบอก ห่วงกันจังเลยนะ ขนาดยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะเนี่ย ฝนเลยบอกกับทุกคน ถึงไม่ได้เป็นแฟนแต่เราก็ดูแลยิ่งกว่าแฟนอีกนะ ดูสิ ขนาดเนี้ย แฟรงค์ยังไม่ใจอ่อนตกลงเป็นแฟนกับเราเลย เราไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ฝุ่นเลยบอก แหม นายน่ะ ก็เคยทำตัวไม่ดีมาให้เขาเห็นมาก่อน ก็แบบนี้แหละ พิสูจน์ตัวเองไปละกัน เดี๋ยวเขาก็ใจอ่อนยอมเป็นแฟนนายเองนั่นแหละ สู้ๆนะไอ้น้อง หลังจากที่ทั้งกลุ่มทำงานกันเสร็จแล้ว ฝนก็รีบขอตัวกลับบ้าน เพราะว่าเป็นห่วงกลัวแฟรงค์จะอยู่คนเดียว ก่อนกลับเขาก็แวะซื้อโจ๊กซื้ออะไรมาให้แฟรงค์ด้วย เผื่อแฟรงค์จะได้กินยาตอนดึกๆ เขารีบเข้าบ้านแล้วขึ้นไปที่ห้อง ตอนนี้แฟรงค์นอนหลับอยู่ พอฝนเข้าไปถึง แฟรงค์ก็รู้สึกตัว อ้าว นายกลับมาแล้วเหรอ ทำงานเหนื่อยไหม แฟรงค์ถามฝน ฝนยิ้มแล้วบอก เราทำให้นายตื่นใช่ไหมเนี่ย นอนต่อเถอะ หรือว่านายหิวไหม เราซื้อโจ๊กมาให้ นายกินแล้วจะได้กินยา ไหน เราลองวัดไข้นายดูซิ ไม่ค่อยมีไข้แล้ว นี่นายกินยาไปตอนไหน จากนั้นแฟรงก์ก็บอกว่าเขากินยาได้สักพักแล้ว เดี๋ยวเขาขอนอนพักก่อนละกัน ฝนก็เลยไม่กวน วันนั้นฝนและแฟรงค์เลยแยกกันนอนคนละห้อง เพราะตั้งแต่ที่ฝนบอกว่าจะเริ่มจีบแฟรงค์ นับตั้งแต่นั้น ฝนก็ไม่เคยแยกห้องนอนกับแฟรงค์เลย แต่วันนี้แฟรงค์ไม่ยอมให้ฝนนอนด้วย เพราะว่า กลัวว่าฝนจะติดไข้เขา 2-3 วันมานี้ ฝนก็คอยดูแลแฟรงค์เป็นอย่างดี เขาทั้งไปทำงานแล้วก็กลับมาดูแฟรงค์เรื่อย จนแฟรงค์อาการหายดี แฟรงค์ก็เห็นถึงความตั้งใจและความเอาใจใส่ของฝน เขาคิดกับตัวเอง หรือว่านี่เราใจแข็งเกินไป นี่ก็ เกือบ2 ปีแล้วนะ ที่ฝนทุ่มเท แล้วก็พยายามปรับปรุงตัวเองและจีบเขามา มันคงจะถึงเวลาแล้วสินะ ที่จะยอมรับตกลงเป็นแฟนกัน แต่ถ้าสถานะเปลี่ยนแล้ว คนจะเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่านะ แฟรงก์ก็ยังรู้สึกกลัวๆ เพราะว่าถ้าเขาคบกับฝนจริงๆ แล้วถ้ามีปัญหา มันจะกระทบเกี่ยวกับเรื่องงานด้วยหรือเปล่า อย่างเช่นวันนี้ แฟรงค์เขามาเดินห้าง เพื่อจะซื้อของเข้าบ้านแต่เขาก็มาคนเดียว เพราะว่าฝนติดธุระ พอแฟรงค์เดินไปเรื่อยๆ ก็มาเจอเข้ากับโจทย์เก่าซะงั้น คนที่เขาเจอก็คือพิงค์นั่นเอง พิงค์พอเห็นแฟรงค์ก็รีบเข้ามาทัก อ้าว ว่าไงคุณผู้จัดการ วันนี้มาคนเดียวเหรอ ฝนไม่มาด้วยเหรอ แฟรงค์เลยบอก ไม่ได้มาเขาติดธุระ แล้วเธอล่ะ คู่หูดูโอไม่มาด้วยเหรอ โอ๊ยยายลูกหมีน่ะเหรอ ไปเที่ยวกับแฟนแล้วซะสิ เบื่อจังเลยเนี่ย เดินเที่ยวคนเดียว แฟรงค์เลยถาม แล้วเธอไม่มีแฟนเหรอ โอ๊ย ไม่มีแล้วตอนเนี้ย เลิกมา3 คนละ จะว่าไป นายนี่ก็ใจแข็งใช้ได้เลยนะ ฝนก็จีบนายมาตั้งนาน ป่านนี้ยังไม่ยอมคบเป็นแฟนอีกเหรอ ฮ่อ เป็นฉันนะตกลงตั้งแต่วันแรกที่เขาขอเป็นแฟนแล้วล่ะ ดูสิ ฉันน่ะเลิกกับแฟนมา3 คน นายกับฝนน่ะยังไม่เป็นแฟนกันเลย แฟรงค์เลยถามพิงค์ว่า แล้วเธอล่ะ เลิกเกลียดขี้หน้าเราแล้วหรอ พิงค์เลยบอก คนอะไรจะเกลียดได้นานขนาดนั้น เลิกตั้งนมตั้งนานแล้ว อีกอย่างเราก็ไม่ได้ชอบฝนแล้วด้วย รู้ว่าเขาไม่รักไม่ชอบ เราก็เลิกตื้อตั้งนานแล้ว มีแต่นายนั่นแหละ ที่ใจแข็งเกินไป ระวังนะ เขาจะเบื่อแล้วเขาไปมีคนอื่น แต่ที่ดูๆมา ก็คงไม่มีหรอกมั้ง ฉันดูแล้วฝนน่ะก็จริงใจกับนายดีนะ นายอ่ะก็เลิกใจแข็งสักทีเถอะ อ๋อ แล้วนี่เดินคนเดียวใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นพอดีเลย ไปเดินเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ ฉันเหงาน่ะ อ๋อ ก็ได้สิ ถ้าเธอไม่รังเกียจ ก็เดินด้วยกันนี่แหละ จากนั้นพิงค์และแฟรงก์ก็เดินซื้อของด้วยกัน ทั้งคู่ก็คุยกันรู้สึกสนิทสนมกันกว่าเมื่อก่อน เพราะเมื่อก่อนพิงค์และลูกหมีคอยแต่จิกกัดแฟรงก์อยู่ตลอด หลังจากที่เรื่องผ่านพ้นมาก็หลายปีแล้ว ตอนนี้ ทั้งคู่ก็เหมือนว่าจะเป็นเพื่อนกันได้ แฟรงค์เลยพูดกับพิงค์ ถ้ารู้ว่าเธอนิสัยดีแบบนี้ ไม่ใช่คนนิสัยแย่ ฉันอะเป็นเพื่อนกับเธอตั้งนานแล้วนะเนี่ย พิงค์เลยบอก ฉันนิสัยดีตลอดนั่นแหละ ไม่ต้องมาตอกย้ำหรอก เออ เป็นเพื่อนกับนายก็ไม่ได้แย่เหมือนกัน ดีกว่าจิกกัดกันเหมือนกว่าเมื่อก่อนอีก ถ้าอย่างนั้นตกลงเราเป็นเพื่อนกันนะ แฟรงค์และพิงค์สงบศึกกันและยอมเป็นเพื่อนกัน แฟรงค์บอกเป็นเพื่อนกันนะดีแล้ว ดีกว่าเป็นศัตรูกัน หลังจากที่ทั้งคู่แยกย้ายกันกลับ แฟรงค์ก็กลับมาถึงบ้าน ฝนก็รออยู่ เขาช่วยแฟรงค์ยกของเข้าบ้าน แฟรงค์ก็เล่าเรื่องที่เจอพิงค์ให้ฝนฟัง ฝนเลยบอก ดูสิ ขนาดพวกพิงค์กับลูกหมีอ่ะ เขายังมีทางเดินชีวิตของเขาแล้ว ดูเราสิ ยังไปไม่ถึงไหนเลย แฟรงค์เลยบอกกับฝนว่า นายก็อย่าคิดมากสิ มันสำคัญด้วยเหรอคำว่าเป็นแฟนกับไม่เป็นแฟน ตอนนี้ที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยยิ่งกว่าเป็นแฟนกันอีกนะ ฝนเลยบอก เราก็อยากจะให้สถานะมันชัดเจนนะสิ คนอื่นมาถามว่ามีแฟนหรือยัง เราก็อยากตอบให้ชัดเจน นายอ่ะไม่เข้าใจอะไรเลย ฝนก็ทำท่างอนๆ วางของเสร็จเขาก็เดินหนีไป จนแฟรงค์พูดขึ้นว่า นายจะไม่เปลี่ยนไปใช่ไหม นายพูดว่าอะไรนะแฟรงค์ ฝนถามขึ้น ถ้าเราเป็นแฟนกันแล้ว นายจะไม่เปลี่ยนไปใช่ไหม นายจะยังรัก แล้วก็ซื่อสัตย์กับเราแบบนี้ตลอดไปใช่ไหม ฝนเลยบอก เราน่ะ รับปากไม่ได้หรอกนะ ว่าจะตลอดไปหรือเปล่า แต่เราจะพยายามทำวันนี้ให้ดีที่สุด แต่เราเชื่อนะว่าเราอะทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าเราอะ รักนายจริงๆ แฟรงค์ เรายอมทุ่มเททำทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างก็เพื่อให้นายหันมาคบกับเรา หันมาไว้ใจและชอบเรา นายก็ชอบเราเหมือนกันใช่ไหมแฟรงค์ แฟรงค์เลยบอกกับฝน ใช่เราชอบนายเหมือนกัน แต่เราก็ยังกลัว กลัวว่าวันหนึ่งนายจะทำให้เราผิดหวัง กลัวว่าวันหนึ่งเราจะเลิกกัน และกลัวว่าถ้าเราเลิกกันจะทำให้งานของเราเสีย ฝนเลยบอกกับแฟรงค์นายอย่ากลัวเลย นายกลัวตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นแบบนี้ แล้วเรื่องของเรามันจะเป็นไปได้ยังไง นายยังไม่เชื่อใจฉันอีกเหรอ เอาอย่างนี้ก็ได้ เราไม่เร่งรัดนายก็ได้ เราจะรอจนกว่านายจะเชื่อเราสนิทใจว่าเราน่ะ รักชอบนายจริงๆ แบบนี้ดีไหม แฟรงค์เลยเดินเข้าไปจับมือฝนไว้ เราขอโทษนะ ที่ทำให้นายรอนานขนาดนี้ เราตกลงแล้วล่ะ เราจะเลิกกลัว เราให้โอกาสนายแล้วนะ งั้นเราน่ะเป็นแฟนกัน แต่ถ้านายทำให้เราผิดหวังหรือเสียใจ นายอย่าหวังนะว่าเราจะให้โอกาสนายเป็นครั้งที่สอง ฝนได้ยินแบบนั้นถึงกับดีใจ จริงเหรอแฟรงค์ นายยอมตกลงเป็นแฟนกับเราแล้วใช่ไหม แฟรงค์พยักหน้า ใช่ แล้วอีกอย่างเราเป็นคนขี้หึงขี้หวงมาก เป็นแฟนเราแล้วห้ามไปมองคนอื่นเลยนะ นายเข้าใจใช่ไหมฝน ฝนยิ้มแล้วกอดแฟรงค์ไว้ เข้าใจ เข้าใจ ขอบใจมากเลยนะ ที่ให้โอกาสเรา ต่อไปเราจะได้บอกคนอื่นได้เต็มปากสักทีว่าเราน่ะมีแฟนแล้ว ดีใจจังเลย มีแฟนแล้วเว้ย ฝนร้องขึ้นมา แฟรงค์เลยบอกเบาๆหน่อย อยากให้เขารู้กันทั้งซอยหรือไง ฝนเลยบอกว่าป่านนี้เขารู้กันทั้งซอยแล้วล่ะ อยู่ด้วยกันมาก็ตั้งนานขนาดนี้ คนอื่นเขาก็ออกไปพูดกันหมดแล้ว ไม่ได้การละแบบนี้ต้องโทรไปบอกพวกพี่พวกเพื่อนๆก่อนว่ามีแฟนแล้ว จะได้อวดได้ แฟรงค์ถึงกับหัวเราะ นายนี่เป็นเด็กเลยยังไง แค่มีแฟนแค่นี้ถึงกับต้องอวดคนอื่นเลยเหรอ ฝนเลยบอกไม่ได้ล่ะ ก็คนเรามีแฟนน่ารัก ก็ต้องอวดแบบนี้แหละ หรือว่านายจะไม่อวดเพื่อนๆว่านายมีแฟนแล้ว ไม่ได้นะ นายต้องบอกเพื่อนๆนาย ว่านายกับเราเป็นแฟนกัน เอาแบบนี้ไหม จัดงานเลี้ยงฉลอง ฉลองที่เราคบกัน โอเคนะ ฝนไม่ทันรอให้แฟรงค์ให้คำตอบ เขาก็โทรหาเพื่อนๆ ให้มาร่วมยินดี แล้วก็จัดงานเลี้ยงเล็กๆที่บ้าน วันนี้เขามีความสุขมากๆ วันที่เขารอคอย ในที่สุดก็เป็นจริงจนได้ ดูสิ เขานะพยายามทำตั้งมากมาย กว่าแฟรงค์จะใจอ่อนยอมเป็นแฟน เขาจะรักษาโอกาสนี้ไว้ให้ดีที่สุด เขาจะไม่ออกนอกลู่นอกทาง เขาจะไม่ทำให้แฟรงค์เสียใจและผิดหวังในตัวเขาเป็นอันขาด เพราะเขารักแฟรงค์จริงๆ